สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับตัวนี้เป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าพิเศษนะครับลอนใหญ่นะครับก็ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ โทษทีนะพอดีมี2สีนะอีกสีนึงยังไม่มาผมเลยทำไว้ก่อนสีดำกับสีกรมนะครับช่องแรกนะครับจะมี2ช่องนะครับ จะเป็นซิปนะครับก็ ใบเล็กๆนะครับใส่มือถือไม่ได้นะครับจะสั้นนิดนึงนะครับประมาณนี้โลโก้เป็นยางนะครับ ช่องใหญ่นะครับจะมี1ช่องนะครับแล้วก็จะมีช่องย่อยอีก2ช่องนะครับจะมีซิปกับตะข่ายนะครับ จะเป็นซิปนะเป็นช่องทึบเลยนะครับด้านหลังเรียบๆนะครับ สายปรับได้ทั้งสองข้างนะครับ ข้างซ้ายก็ปรับได้ข้างขวาก็ปรับได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับดูแบบอื่นได้ที่ไลน์นะครับ @kron นะครับจะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับ ราคา890 บาทนะครับร้านก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับร้านเปิดทุกวันนะครับทางร้าน รับสั่งสินค้านะครับ Nike Adidas นะครับ New Balance นะครับทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับ ก็ Converse Vans ยังขายอยู่นะครับก็ดูแบบได้ที่ LINE นะครับ @kron นะครับจะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกรุ่นนะครับทุกแบบเลยนะครับ รุ่นที่ไม่มีขายแล้วก็พอหาให้ได้นะครับสนใจรุ่นไหนแบบไหนก็ทักมาได้เลย Nike Panda รองเท้าเด็กก็มีนะครับประมาณนี้เลยไซส์เด็กเลยนะครับ ก็มีทุกรุ่นนะครับ Converse กับ Vans ก็มีตัวใหม่ๆก็มีนะครับดูที่ LINE นะครับเหมือนเดิมนะครับ @kron นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันนะครับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ได้มา วัสดุดีมากนะครับดูได้ที่ TikTok นะครับหรือไม่ก็ที่ YouTube ก็มีนะครับชื่อเดียวกันเลยกร Converse Vans นะครับ โปรโมชั่นก็มีที่ Shopee ก็มีนะครับที่ LINE ก็มีนะครับหรือไม่ก็ที่ Facebook ร้านกรนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ